สวัสดีครับ CMRU Sport News กับ รายงานสดจากลับแลเกม วันนี้วันที่ สาม ของการแข่งขันครับ ทัพนักกีฬารั้วดำเหลืองมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรา ขึ้นนำจ่าฝูงตั้งแต่เมื่อวานครับ วันนี้ช่วยกันกอบโกยเหรียญทองจนในขณะนี้ครับ เรามีเหรียญทองอยู่ที่ สิบแปด เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดงแล้วนะครับ ซึ่งอันดับที่ สอง นั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับตามมาห่างอยู่ที่ สิบเอ็ด เหรียญทองครับ ส่วน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นั้นอยู่ที่ เก้า เหรียญทองเท่าเดิมนะครับ โดยที่การแข่งขันในวันนี้มีการแข่งขันหลายชนิดกีฬา โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการแข่งขันในส่วนของกีฬาประเภททีมครับ ซึ่งคุณณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยมีรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบครับผม
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามตะกร้อนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับตอนนี้เรามีแข่งตะกร้อชุดหญิงนะครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามเทเบิลเทนนิสมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับด้านหลังผมนี้ก็กำลังแข่งขันประเภทเทเบิลเทนนิสเดี่ยวหญิงนะครับบรรยากาศภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณีนะครับที่นี่เป็นการแข่งขัน บาสเกตบอลหญิงนะครับราชภัฏเชียงใหม่ได้ ต้องแข่งขันเพื่อชนะเพื่อเข้าชิงครับก็ตอนนี้ได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณีเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ของการแข่งขันบาสเกตบอลหญิงกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามฟุตซอลครับมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้ตอนนี้นะครับก็ ทีมฟุตซอลชายของเรานะครับกำลังทำการแข่งขันนะครับเดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมไฮไลท์กันเลยครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งครับที่สร้างสีสันให้กับ ลับแลเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ครั้งนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วอลเลย์บอลชายหาดครับ วอลเลย์บอลหญิงนะครับตอนนี้กำลังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมไฮไลท์ของวอลเลย์บอลชายหาดกันครับ
ครับเมื่อมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วสถานที่ที่ควรที่จะต้องเดินทางไปนั้นก็คือ ลานพระบรมอนุสาวรีย์ของพระยาพิชัยดาบหักครับซึ่งคุณณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยและคุณสราวุธทาโสดได้พาพวกเราไปเที่ยวชมแล้วก็ไปกราบสักการะพระยาพิชัยดาบหักครับไปติดตามภาพกันได้เลยครับผม
สวัสดีครับวันนี้รายการ CMRU Sport News นะครับเรามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนั่นก็คือ อนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักนะครับ อนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านนะครับในด้านความเสียสละความรักชาติและความกล้าหาญครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในเข้ามาเลยครับ อนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักเนี่ย ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากครับผมก็ขอให้ ราชภัฏเชียงใหม่ของเราเนี่ยได้เป็นเจ้าเหรียญทองอีกปีหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเรามาจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วไม่ได้มาไหว้พญาพิชัยดาบหักเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือครั้งที่ ยี่สิบหก ลับแลเกมยังเหลืออีก สอง วันให้ได้ลุ้นเหรียญกันอีกหลายชนิดกีฬาครับ ผลในวันต่อๆไปจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถกลับมาติดตามชมกันได้ที่ CMRU Sport News ทางช่อง CMRU Photo Activity อย่างนี้ครับสำหรับวันนี้ผมวรนัยชัยวงศ์ญาติและคุณณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยและคุณสราวุธทาโสดทีมงานปักตะไคร้ฟิล์มโปรดักชั่นต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันต่อไปครับ สวัสดีครับ